เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามเสือตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสอนอในดวงใจทางช่อง One Rescue ทีวีเตือนภัย ซึ่งออกอากาศเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นประจำกับวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการจัดระเบียบวินัยจราจรและสถานบันเทิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ยังเป็นตอนพิเศษที่จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของผู้กำกับสอนอและเจ้าหน้าที่แต่ละสอนอที่พัฒนาชุมชน และช่วยเหลือประชาชนด้วยความเต็มใจค่ะ
ปรัชญาในการทำงานของท่านเนี่ยนะครับว่าท่านมีปรัชญาอย่างไรในการที่จะทำงาน แล้วก็มีการมอบนโยบายอย่างไรให้ผู้ใต้บังคับบัญชาในสน.หนองจอกบ้างครับ
ก็ถือตามนโยบายของท่านผบตร
ครับ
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 พัฒนาตน
ครับ
พัฒนาคน
ครับ
พัฒนางาน
ครับ
พัฒนาสถานที่
ครับ
เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน
ครับ ครับ
และยึดเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ ฮะ
ที่นี่พื้นที่หนองจอกเนี่ยตำรวจที่นี่ดีอยู่แล้วครับ
ครับ
ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือความเป็นอยู่ของของตัวของเขาเอง
ครับ
เขาไม่ต้องมีปัญหาครอบครัวหนึ่งตำรวจหนองจอกส่วนมากแฟลตเนี่ยว่างเลยเขาจะมีบ้านของเขาเองเพราะเขาอยู่พื้นที่นี้
ครับ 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 ครับ
ที่ถูกบ้านถูก เขาก็ซื้อกันไว้ผ่อนกันได้
ครับ เท่าที่ผมรู้พื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่พิเศษกว่าที่อื่นๆ มันมีความพิเศษยังไงบ้างไหมครับตรงนี้
เป็นมุสลิมสักเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอครับ อ๋อ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวมุสลิม
เป็นพี่น้องชาวมุสลิมพื้นที่เดิมแล้วอพยพมาจากทางด้านพัฒนาการคลองตัน
ฮะ
มุสลิมที่นี่ฐานะดี
ครับ
เพราะนั้นปัญหาไม่ค่อยมีจะเพิ่มขึ้น
เอ๊ะส่วนใหญ่เป็นคดีที่เกี่ยวกับประเภทอะไรฮะ
ก็ลักทรัพย์เยอะ
ลักทรัพย์เหรอฮะที่นี่นะฮะ
ลักทรัพย์นะลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์เริ่มเข้ามา
เริ่มเข้ามา เอาแล้วปัญหายาเสพติดที่นี่มีเยอะไหมฮะ
ยาติดเยอะครับเยอะมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ ครับ
มีทั้งเสพทั้งขาย
ครับ ครับ
มีทั้งยิงต่อสู้เจ้าพนักงานเมื่อเดือนที่แล้วก็ยิงตำรวจ
ครับ ครับ
ตำรวจไล่จับตำรวจก็ไม่กล้ายิง
ครับ
ก็กลัวไปโดนประชาชน
ครับ
อีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญและขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของฝ่ายปราบปรามนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็โดยหลักเนี่ยสภาพโดยทั่วไปในเขตพื้นที่ทุกพื้นที่นี่ก็จะมีปัญหาเรื่องของลักทรัพย์จะเป็นหลักส่วนหนึ่งและก็เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ อืม
ของเด็กนักเรียนเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนอาชีวะนะครับส่วนนี้ก็มีส่วนด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
และหนักที่สุดส่วนหนึ่งก็คือหนองจอกเราก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของยาเสพติดมีอยู่บ้างนะครับณจุดตรงนี้นี่เพราะว่าเป็นเป็นแหล่งหลักใหญ่ที่นักค้ายาเสพติดรายใหญ่คือบางรอนยังก็ยังอยู่ในพื้นที่ของสน.หนองจอก
ค่ะ อ๋อ
เราจะมีโครงการคือเวทีชาวบ้านนะครับ ก็คือเราไปพบปะประชาชนนะครับ แล้วก็ ไปรับฟังความปปัญหา รับฟังความคิดจากประชาชน
อืม
โครงการถัดมาก็เป็นโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้าน เมื่อ ประชาชนจะออกจากบ้านนะฮะหรือว่าจะเดินทางไปไหน
ค่ะ
ก็แนะนำว่า แจ้งเพื่อนบ้านไว้เพื่อเป็นหูเป็นตา แล้วก็ช่วยเหลือทางตำรวจอีกทางหนึ่งแล้วก็โครงการที่ทำต่อเนื่องก็คือเรามีการจัดฝึกอบรมทบทวนตำรวจบ้านครับหรืออาสาสมัครตำรวจบ้าน
ค่ะ อาค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปว่า พื้นที่ของสน.ลำผักชีเนี่ยมีอยู่ถึง หกสิบ ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
เราก็ได้นำชาวบ้านเนี่ยมาฝึกอบรมเป็นอาสาตำรวจบ้านเพื่อที่จะไปดูแล
ค่ะ
ในชุมชนของตนเองนะครับ
ท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยนานมากเท่าไรแล้วคะ
เป็นปีที่สองนะครับ
ปีที่สองค่ะในส่วนของงานฝ่ายสืบสวนน่ะค่ะหน้าที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะท่านรอง
เอ่อหน้าที่ของงานสืบสวนเนี่ยถ้าตามกำหนดหน้าที่การงานแล้วเนี่ย ก็จะทำงานสืบสวน
ค่ะ
เอ่อการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและเอ่อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
ที่มีโทษทางอาญา
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีการรวบรวมสถิติข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการหาข่าว การสืบสวนเนี่ยคือการแสวงหา ข้อเท็จจริงและหลักฐานนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเอกสารก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับคำว่าหลักฐานเนี่ยมีทั้งวัตถุทั้งเอกสารและทั้งบุคคลด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
ทุกอย่างเป็นหลักฐานหมดเลย
เป็นหลักฐานหมดเลยครับ
ค่ะ
ก่อนผมมาลงตำแหน่งผู้กำกับที่นี่นะครับสถิติคดีของสถานีตำรวจนครบาลประชาสัมพันธ์ทั้งปีนะครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยทั้งปีนะครับ
ครับ ครับ
มีจับแค่หนึ่งร้อยคดีเศษ
ครับ
นะครับคดีหมายจับครั้งเก่าก็แทบจะไม่ได้มีการจับหรือจับน้อยมากนะครับตอนนั้นเราก็จะมาปัดฝุ่นนะครับมาประชุมแบบ
ครับ ครับ
ซี ซี โอ ที ทำให้มัน สมบูรณ์แบบโดยบูรณาการทุกฝ่ายทั้งฝ่ายสืบฝ่ายปฝ่ายสอบสวนมาประสานงานกัน
ครับ ครับ
นะครับคดีหมายจับครั้งเก่าเราสามารถ จับได้เยอะนะครับซึ่งเรามีอยู่น้อยแล้วเนี่ยเราจับได้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนคดีรัฐเป็นผู้เสียหายนะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะคดี ผู้เสพนะครับผู้ค้ารายใหญ่รายย่อยเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับเนื่องจาก
ครับ
เป็นทางเป็นพื้นที่ทางผ่านนะครับของ
ครับ
ไปทางคลองสิบสองไปทางฉะเชิงเทราหรือไปทางลำหินหนองจอกเพราะฉะนั้นบุคคลที่เข้ามาเราจะเอ็กซเรย์เราก็จับมาตรวจปัสสาวะตามมาตรการตามนโยบายในการเอ็กซเรย์บุคคลนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
สถานีตำรวจนครบาลประชาบาลยุคใหม่พร้อมรับใช้และบริการทุกๆท่านเพราะว่าตำรวจก็คือประชาชนประชาชนก็ก็คือตำรวจถ้าตราบใดที่ระหว่างประชาชนกับตำรวจเดินไปในทางเดียวกันผมเชื่อแน่ว่าแนวทางในการป้องกันอาชญากรรม
ครับ
จะได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะนั้นเรามาเป็นตำรวจแล้วทำอย่างไรที่ให้ประชาชนในพื้นที่อยู่อย่างมีความสุข
ครับ
ทุกย่างก้าวที่ออกจากบ้านมีความปลอดภัย
ครับ
นั่นแหละความเชื่อถือศรัทธาก็จะเกิดขึ้นมา
ด้านภูมิศาสตร์ของที่นี่จะเหมือน กับต่างจังหวัดมากกว่า ซึ่งจะเป็น ด้านเกษตรกรรม นะฮะแล้วก็มีด้าน เลี้ยงป่าเลี้ยงอะไรพวกนี้เหมือนชนบทของต่างจังหวัด
ค่ะทางสารวัตรเนี่ยมีวิธีการในการดูแลแล้วก็ที่จะช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ที่เรานั่นอยู่ก็คือเราจะจัดสายตรวจเป็นสี่ผัด ผัดละสองสาย ใช่ไหมฮะในการตรวจพื้นที่เราก็จะตรวจเยี่ยมชุมชนตามหมู่บ้านตามชุมชนตามทั่วๆไป
ค่ะ
คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นแหละ
ครับเอาตลอดชีวิตราชการมาจนถึงที่ท่านพูดถึงอายุห้าสิบสองปีใช่ไหมครับ เขาเป็นตำรวจมาทั้งชีวิต
ครับ
แล้วในขณะนี้ก็เนี่ยก็ยังเป็นตำรวจอยู่ ใช่ไหมครับความเป็นตำรวจเนี่ยมันมีอยู่ในสายเลือดและหัวใจของท่านจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็ดูแล้วก็คือว่าท่านทำ ทำเพื่อประชาชน
อืมมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นไอ้โดยอัตโนมัติก็ได้เพราะว่า เราคิดที่จะมาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วมันทำไปโดยมัน
ครับ
automatic มั้ง
ครับ เข้ามานโยบายหลักของท่านที่ที่วางไว้ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชามอบนโยบายอย่างไรให้ลูกน้องบ้างครับ
ก็คือให้ทุกคนทำตามหน้าที่มาเข้าเวรตรงตามเวลามีหน้าที่อะไรทำตรงนั้นให้เต็มที่พอแล้ว
ครับ ครับ
แล้วหลังจากเวรไปพักผ่อน
ครับพื้นที่รับผิดชอบของท่านเนี่ยกี่ตารางกิโลเมตร
สภาพพื้นที่เนี่ยมันกว้างครับสี่สิบตารางกิโลแต่ว่าพื้นที่มันกว้างส่วนใหญ่เป็นท้องนา
ครับ ครับ ครับ
นะครับในพื้นที่เราไม่มีฟุตบาทเลย
ครับ
ไม่มีสี่แยกไฟแดงเลย
ครับ
ดังนั้นสภาพภูมิประเทศมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมมาก
ครับ
คดีจริงๆไม่เยอะนะฮะที่นี่แต่ว่าก็มีฮะเราก็มีบ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคดีพวกลักลักเล็กขโมยน้อยนะฮะพวก
อืม
ทะเลาะวิวาทนะฮะ แล้วก็ ปัญหายาเสพติดแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้สนจระเข้น้อยที่ผมรับผิดชอบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรค่อนข้างกว้างมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นบ่อปลากับท้องนา
ครับ
ค่ะ
นะครับจะมีชุมชนอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ช่วงนี้ของเราเนี่ยกำลังเจริญเติบโตเนื่องจากว่าสนามบินสุวรรณภูมิมาติดกัน
ครับ
นะครับแล้วผู้ที่ทำงานในสนามบินส่วนใหญ่มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงวันทำงานปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ก็ไม่ถึงกับกับมีแนวโน้มสูงเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ก็มีเรื่องลักเล็กขโมยน้อยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นโยบายในการทำงานของผมเนี่ยนะครับให้ทุกหน่วยเนี่ยเร่งรัดในการทำงานทุกหน้าที่ทุกตำแหน่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมตัวผมเองเนี่ยผมจะลงไปทุก ทุกทุกหน้างาน
ครับ
นะครับไปดูแลทุกสุขของลูกน้องสิ่งใดขาดผมสนับสนุนได้ผมจะดำเนินการให้
ครับ
นะครับนโยบายหลักๆคือเน้นให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย
ครับ
นะครับการบริการเป็นหลัก
ครับ
เรื่องปราบปรามยาเสพติด
ครับ
เรื่องอบายมุขในพื้นที่
ครับ
เราจะเน้นหนัก สามสี่ เรื่อง
ครับ
ครับเหมือนทั่วๆไปที่ผู้บัญชาเน้นหนักมา
ครับ
พื้นที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยเป็นลักษณะยังไงบ้างคะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือก่อนที่จะมาทำงานที่นี่นะครับก็รับข้อมูลที่ได้รับหรือได้รับการการสั่งการอย่างผู้บัญชามาเรื่องหนึ่งก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มี ยาเสพติดเยอะติดอันดับของ ของกรุงเทพอยู่แล้วนะครับรองจากคลองเตยแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือมันเป็นแหล่ง ที่มีแก๊ง คนร้ายต่างๆเนี่ยอยู่พอสมควรเขาก็ให้นโยบายว่าทำอย่างไรเนี่ยให้เรา เหมือนกับ เอ็กซเรย์พื้นที่ให้เห็นว่าในพื้นที่เนี่ยมี กลุ่มแก๊งต่างๆหรือมีคนร้ายต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างให้มันดีขึ้นขึ้นไปกว่าเดิมแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาก็มีการให้นโยบายโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะครับอยากจะให้ตำรวจทุกคนเนี่ย แสดงความเป็นตำรวจคือตำรวจเองจะต้องมีความสามารถที่จะจับคนร้ายได้สำหรับผมผมผมให้เรียกว่ามี เกณฑ์ในการตั้งของผมไว้อย่างนี้ว่า ตำรวจไม่ว่าจะเป็นเสมียนคดีเปรียบเทียบปรับประจำวันหรือ เป็นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงอายุที่คุณทำงานไหวเนี่ยคุณต้องทำได้
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา